กำแพงภาษีพ่นพิษ นะครับ พี เอ็ม ไอ จีนเดือนเมษาข้อมูลทางการต่ำกว่าคาดนะครับ ภาคผลิต สี่สิบเก้าจุดศูนย์ หดตัวแรงสุดในรอบเกือบ สอง ปี พี เอ็ม ไอ นอกภาคผลิต ห้าสิบจุดสี่ และคอมโพสิต ห้าสิบจุดสอง ขยายตัวช้าลง <coughs> ส่วนตัวเลขของไคซิน พี เอ็ม ไอ ซึ่งเน้น สำรวจบริษัทเอกชนขนาดกลางเล็กนะครับ ภาคผลิตออกมา ห้าสิบจุดสี่ นะก็ขยายตัวช้าลงแต่ดีกว่าคาด ตลาดคาดว่าจะหดตัวแต่ยังขยายตัวได้สำหรับบริษัทเอกชนกลางเล็กค่อนข้างเก่งทีเดียว สหรัฐขาดดุลการค้ามากเป็นประวัติการณ์ในเดือนมีนา ยืนยันพฤติกรรมการเร่งกักตุนสินค้านำเข้าก่อน Trump Liberation Day นะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรมาตรการอะไรมาช่วยหรือว่ามี trade deal เร็วๆนี้ ก็อาจจะเห็น technical recession ในอเมริกาได้ ซึ่งตลาดก็อาจจะ price in ไปในช่วงที่ผ่านมาไง เขามี technical recession ในในเดือนเมษายนก็ถือว่าอาจจะเข้า technical recession ไปแล้วตัวเลขยังไม่ออกมาใช่ไหมก็มีการปรับฐานของตลาดหุ้นตามธรรมเนียมนะ technical recession ก็มากับการปรับฐานหรือ correction ในตลาดหุ้นแล้วก็เสร็จไปแล้วอ่ะนะแล้วอย่างนี้จะมีดีลอะไรอันนี้จะมีการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการลดดอกเบี้ยโดยทั่วไป และเศรษฐกิจก็จะฟื้นขึ้นมาตลาดหุ้นก็ฟื้นขึ้นมาเรียกว่าไม่ต้องไปกลัวแล้ว technical recession ถ้าตลาดจะรับรู้มันรับรู้ไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่น่าจะดี นะในเดือนพฤษภาคมผมเลือกกองทุนติดดาวคือ เค ที Blockchain นะครับเชื่อว่าบรรยากาศแบบนี้ความกลัวเริ่มคลี่คลายความรู้เริ่มเข้ามาความกลัวก็ไม่ค่อยมี นะแต่ว่าความไม่แน่นอนยังมีอยู่นะสินทรัพย์ที่ยังหาผู้ชนะสินทรัพย์ผู้ชนะได้ยากยังไม่ชัดเจนบรรยากาศแบบนี้ตลาดคริปโตน่าจะดีแล้วก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีในช่วงปลายเดือนเมษาด้วยนะครับกองทุนติดดาวพฤษภาคม เค ที Blockchain วันนี้ก็ให้เข้าประเดิมเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาต่อกันในเดือนหน้าก็อีกสองวันถัดมานะครับเดี๋ยวใครพรุ่งนี้หยุดก็ใช้เวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าคุยทุกวันฟันทุกเช้า Fund Today by KTAM สวัสดีครับ